พวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกตระเวนมาจนถึงคูไทซี่ เมืองที่ถูกก่อกำเนิดมายาวนานกว่า 4,000 ปีนะครับ ความศิวิไลและความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะของชนในอดีต ได้หล่อหลอมให้เมืองแห่งนี้ เป็นดินแดนที่รุ่มรวยไปด้วยวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมโบราณอันน่าตื่นตาตื่นใจเหลือเกินครับ โดยเฉพาะโบสถ์เก่าแก่ที่มีนามว่าโบสถ์บรากาติ ด้วยความวิจิตรบรรจงแห่งศิลปะในยุคกลางของจอร์เจียทำให้โบสถ์แห่งนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกที่เต็มไปด้วยคุณค่าอันน่าเรียนรู้ครับ บากราติเคยผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงมาหลายครั้งหลายครานะครับ และยังเคยถูกเผาทำลายจากทั้งเหล่านักรบเตอร์กิส ไปจนกระทั่งเหล่าทหารจากกองทัพรัสเซีย ประวัติศาสตร์ของบากราติช่วยสร้างให้สถานที่แห่งนี้เป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งการรวมพลัง และความเป็นหนึ่งเดียวของชาวจอร์เจียนเลยก็ว่าได้ครับ
จะเห็นว่าโบสถ์เนี่ย มีคงจะ ก่อนหน้านี้โบสถ์คงจะมีหลังคาที่สูงมาก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ก่อนหน้าที่ถูกทำลายเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อ 190 ปีที่แล้วก่อนที่รัสเซียจะเข้ามาทำลายที่โบสถ์นี้นะครับ
ครับ
โบสถ์นี้จะถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีหลังคาเป็นโบสถ์ที่ตั้งอยู่ที่สูงที่สุดของจอร์เจีย
เพราะว่าหลังคานี่ขึ้นไปสูงใช่ไหมแล้วตั้งอยู่บนที่สูงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ นบครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มของประวัติศาสตร์ใหม่ของจอร์เจียก็ได้
ทำไมครับพี่
เพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่า โบสถ์แห่งนี้เคยใช้เป็นสถานที่สถาปนาพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งซึ่งมีพระชันษาแค่ 16 ปี
อืม
ก็คือว่าเป็นชื่อว่ากษัตริย์เดวิด
อ๋อ
กษัตริย์ท่านนี้นะครับท่านมีความเก่งกาจในการสู้รบท่านสามารถรวมจอร์เจียเนี่ยให้เป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งและต่อสู้กับ
ครับ
ศัตรูที่เข้ามารุกรานประเทศเป็นกษัตริย์ที่ถือว่าเป็นกษัตริย์พระองค์หนึ่งของจอร์เจียที่ สำคัญที่สุด
อืม
ครับ
ครับ
และสถานที่สำคัญอันพลาดไม่ได้ที่จะเอ่ยถึงของเมืองคูไทซี่ก็คือเกลติครับ ในอดีตเกลติเป็นดั่งอาณาจักรแห่งการเรียนรู้อันยิ่งใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่ง ภายในอาณาจักรแห่งนี้นะครับจะประกอบไปด้วยสถานที่แห่งการเรียน หรือที่เรียกกันว่าอะคาเดมีและโบสถ์แห่งเกลติที่ขึ้นชื่อและถูกกล่าวขานในเรื่องความงดงามของจิตรกรรมฝาผนัง และศิลปกรรมอันโดดเด่นที่ไม่แพ้ที่ใดเลยแหละครับ
ที่สถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
สถานที่แห่งนี้เรียกว่าเกลาติครับ
ชื่อนี้ผมเคยอ่านในหนังสือเขาบอกว่าเป็นที่ฝังพระศพของคิงเดวิดหรือเปล่าครับ
ถูกต้องแล้วครับเป็นที่ฝังพระศพของคิงเดวิดเป็นผู้ก่อสร้างโบสถ์นี้ขึ้นมาครับ
อืม ครับผม
โบสถ์นี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี
ครับ
106 คือย้อนกลับไปเมื่อ 899 ปีที่แล้วครับ
อืม ก็นานมาแล้วเนี่ยพี่
ครับ คิงเดวิดเนี่ยเขามีความต้องการที่จะสร้างโบสถ์แห่งนี้เพื่อที่จะเป็นศูนย์รวมของนักปราชญ์
ครับ
ผู้รู้นักบวชเพื่อที่จะมารวบรวมศาสตร์วิชาต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะใช้ป้องกันประเทศแล้วก็ขยายอาณาเขตแล้วก็ศาสนาด้วยครับ
อืม ก็คือเพียงแต่มันไม่ได้เป็นสถานที่นี้ไม่ใช่เป็นแค่โบสถ์อย่างเดียวก็เป็นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพวก ข้าราชการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับโบสถ์แห่งนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด4ส่วนสำคัญด้วยกันก็คือ 1 3ส่วนนี้จะเป็นโบสถ์
ครับผม เป็นโบสถ์
หลังนี้ที่เห็นนี่จะเป็นโบสถ์หลังแรก ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็หลังที่2หลังที่3ส่วนด้านหลังต่อไปนี่ก็จะเป็น
อืม ครับ อืม
academy ที่พี่บอกว่าเป็นที่รวบรวมของนักปราชญ์ต่างๆที่คิงเดวิดเขารวบรวมไว้
อ๋อเหมือน
ความสำคัญของเกลติทำให้สถานที่แห่งนี้ได้ถูกเลือกให้เป็นสถานที่ฝังพระศพของกษัตริย์และราชวงศ์หลายต่อหลายพระองค์รวมไปถึงกษัตริย์เดวิดผู้ก่อตั้งเกลติแห่งนี้ด้วยครับ
นี่จะเป็นที่ฝังหลุมพระศพของกษัตริย์คิงเดวิดซึ่งมี <coughs> ความสูงถึง2 เมตร
โหใหญ่มากนะพี่แบบ เป็นอะไรที่ใหญ่มากจริง
ใช่ครับแล้วภายในพระศพเนี่ยจะฝังรวมไปด้วยกับมีโล่
อืม
แล้วก็มีดาบ
ดาบอย่างที่ดาบที่เราเคยเห็นป่ะพี่ดาบเล่มใหญ่ๆในโบสถ์อีกหลังโอ้
เล่มใหญ่ดาบนั้นเป็นดาบจริงนะครับเป็นดาบจริงซึ่งคนสมัยก่อนเขาถือดาบนั้นเพื่อที่จะไปรบ
แปลว่าคนตัวใหญ่มากที่นี่ครับ
ครับแล้วการสังเกตดูหินที่วางทับเป็นบนล่างเนี่ยนะครับเป็นหินแผ่นเดียว
แผ่นเดียวแล้วหนามากนะพี่
ใช่ครับ